ครับวันนี้ก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับFC แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับที่ ชอบหวยรักหวยนะครับรักในตัวเลขนะครับ ก็หยุดกันยาวเลยนะครับพักนี้ก็มีเวลาคิดหวยเยอะนะครับก็จะลงเฉพาะชุดเน้นนะครับวันนี้แอดเปิลก็มาลงชุดเน้นให้เลยนะครับเป็นชุดหวย สูตรหวยนะครับ สูตรหวย2ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับผมก็จะวางให้ทั้งหมด6ชุดนะครับ สูตรนี้นะครับก็เพิ่งคิดค้นนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับก็เป็นสูตรที่เดินดีจริงๆก็ว่ากันได้นะครับสูตรนี้นะครับในงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับ ใครที่เจอในตัวเลขนะครับชุดนี้ก็ เผื่อท่านนะครับเอาไว้เสี่ยงเนาะลอตเตอรี่กันก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับสูตรหวยนะครับ2ตัวล่างนะครับสูตรที่1นะครับจะทำการใช้หลัก10ทำการใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับบวกกับหลัก10ล่างทำการบวกกับหลักหน่วยล่าง3ครั้งทำการบวก4คงที่นะครับ สูตรที่2นะครับผมจะใช้หลักพันนะครับบวกกับหลัก10ล่างนะครับแน่นอนนะครับชุด2ตัวล่างนะครับ หลัก10ผมจะใช้หลักพันนะครับรางวัลที่1นะครับบวกกับหลัก10บนนะครับทำการบวกกับหลัก10นะครับเลขหน้านะครับ3ตัวครั้งที่2นะครับทำการบวก6คงที่นะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ งวดประจำวันที่16นะครับเดือน11นะครับปี62นะครับก็ดูกันยาวๆกันเลยนะครับว่ามั่นใจ2ตัวล่างตัวนี้สูตรนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันจะเข้ากันจริงๆนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับล่างนะครับแค่6ชุดนะครับ มาดูสูตรที่1กันเลยนะครับสูตรที่1นะครับ3บวก3เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก4นะครับเป็น16นะครับเราใส่6นั่นเองนะครับ6ทำการบวก2คงที่เท่ากับ8นะครับตัวเลขที่สูตรที่1ได้6กับ8นะครับสูตรที่2นะครับ7บวก2นะครับ7บวก2นะครับเป็น9 9บวก4นะครับเป็น13 13บวก6นะครับเป็น19นะครับ เราใส่9นะครับหลักหน่วยนะครับตัวแรกเราจะเพิ่มเป็นอย่างละ1แต้มเท่านั้นเองนะครับเพิ่มเป็นอย่างละ1แต้มนั่นก็คือ9บวก1เป็น10 10บวก1เป็น11นะครับผมก็วินให้เลยนะครับก็ได้ที่69 60 61นะครับ89 80 81เท่านั้นเองนะครับ2ตัวล่างนะครับในงวดถัดมานะครับ ออก81นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสถิติงวดแรกนะครับที่ผมลงให้นี่ครับผ่านเลยนะครับ งวดที่2เหมือนกันนะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนบวกกับหลัก10ล่างนะครับทำการบวกกับหลักหน่วยล่างทำการบวก4ของที่นะครับ นั่นก็คือ2บวก8บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก4นั่นเองนะครับ2บวก8นะครับเป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก4นะครับเป็น17นะครับเราใส่7เลยตัวแรกนะครับสูตรที่1 7เราจะเพิ่มไป2แต้มนะครับนี่ครับ เป็น9นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับหลักพันบวกหลัก10นะครับแล้วก็จะบวกหลัก10นะครับเลขหน้า3ตัว นะครับครั้งที่2นะครับเราก็จะทำการบวก6คงที่เหมือนเดิมนะครับ3บวก2เป็น5 5บวก6เป็น11 11บวก6นะครับเป็น17นะครับเราใส่7 7เราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ เป็น8นะครับเป็น9นะครับ ผมก็จะวินให้เลยนะครับ เลขที่วินได้นะครับก็จะเป็นที่77นะครับ78 79นะครับ นี่ครับ97นะครับ98 99นะครับ ก็ตัวเลขที่เราได้ออกมานะครับ77 78 79นะครับ97 98 99นะครับ งวดถัดมาออก97นะครับมีไม่เอ่ยนะครับนี่ครับ ชนกันนะครับงวดนี้มันจะชนกันที่9779นะครับ เป็นงวดที่2นะครับ2ตัวล่างนะครับงวดนี้ งวดถัดมาเลยนะครับ4บวก9นะครับเป็น13นะครับใครดูไม่ทันดูตามนี้เลยนะครับดูตามนี้เลยนะครับ4บวก9นะครับเป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก7เท่ากับ27นะครับ27 20บวก7 4บวก9เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก7เท่ากับ27 27บวก7นะครับเท่ากับ34 34บวก4นะครับเท่ากับ38นะครับเราใส่8ตัวแรก นี่ครับ8เราเพิ่มไป2นะครับเป็น10ใส่0สูตรที่2นะครับ9บวก2เป็น11 11บวก4นะครับ9บวก2เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก6นะครับเป็น11นะครับเราใส่1นะครับ เพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ นี่ครับ วินกันเลยนะครับ81นะครับ82 83นะครับ01นะครับ02แล้วก็03นะครับ6ตัวเหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่ได้ออกมาแล้วนะครับ81 82 83 84 81 82 83นะครับ01 02 03นะครับในงวดถัดมานะครับ2ตัวล่างออก81นี่นะครับ ตรงๆนะครับเป็นงวดที่3นะครับ นี่ครับ งวดถัดมากันเลยนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก4เท่ากับ10 16นะครับเราใส่6เลยนะครับ6เราจะเพิ่มไป2แต้มเป็น8นะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับสูตรที่1เพิ่มไป2นะครับสูตรที่2นะครับเพิ่มอย่างละ1นะครับ0บวก4ได้4 4บวก8เป็น12 12บวก6นะครับเป็น18 นะครับ0บวก4ได้4นะครับ4บวก8เป็น12 12บวก6เป็น18ใส่8นะครับ8 9แล้วก็10นะครับ นี่ครับ วินให้เลยนะครับ68 69 60นะครับ นี่ครับ88 89 80เป็นเลขแค่6ตัวนะครับน่าเล่นนะครับ2ตัวล่างนะครับ ในงวดถัดมานะครับเลขที่ออก68นะครับนี่ครับสูตรนี้ เป็นงวดที่4แล้วนะครับ มาลุ้นต่อกันงวดที่5เลยนะครับ6บวก4 4บวก6เป็น10 10บวก8ได้18นะครับ18บวก8เท่ากับ26 26บวก8นะครับเท่ากับ34 34บวก4เท่ากับ38นะครับเราใส่8ไปเลย ตัวแรก8เราจะเพิ่มไป2แต้มนะครับ8บวก2เป็น10นี่ครับสูตรที่1ได้8กับ0สูตรที่2กันเลยนะครับ1บวก7เป็น8นะครับ8บวก0ได้8 8บวก6เป็น14นะครับใส่4ไปเลย นี่ครับ เพิ่มไปอย่างละ1นะครับ เป็น5เป็น6นี่นะครับ พร้อมวินนะครับก็จะดูอยู่ที่ตัวเลขนะครับ84 85นะครับ86 04นะครับ05แล้วก็จะเป็นที่06นี่นะครับ ได้มาทั้งหมด6ชุดนะครับ84 85 86 04 05 06เหมือนเดิมนะครับในงวดที่5นะครับจะเข้าไม่เอ่ยนะครับตัวเลขถัดมาเลขที่ออก06นะครับมาอยู่นี่เลยครับตัวสุดท้ายนะครับเรายังไม่หลุด5งวดแล้วนะครับ งวดที่6นะครับ ใครดูไม่ทันนะครับดูตามนี้ผมเลยนะครับผมได้มาร์กไว้อยู่นะครับ7บวก0เป็น7นะครับ7บวก6เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวก4นะครับเป็น29นะครับ ใส่ไปเลยครับตัวแรก9บวก2นะครับเป็น11ใส่1สูตรที่2นะครับ9บวก2เป็น11 11บวก5นะครับเป็น16 16บวก6เท่ากับ22ใส่2นะครับ2เพิ่มไปอย่างละ1นะครับเป็น3เป็น4นะครับวินกันเลยนะครับก็จะได้ที่92 93 94นะครับ 12นะครับ13 14 นี่นะครับ ในงวดถัดมานะครับ งวดที่6นะครับผลรางวัลออก94นะครับล่าง นี่ครับ งวดที่6ยังไม่หลุดนะครับ งวดที่7นะครับ เหมือนเดิมเราไล่กันต่อเลยนะครับดูกันยาวๆนะครับสูตรนี้ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับถือว่าเด็ดเด็ดมากนะครับในงวดวันที่16ก็เลยอยากจะนำมาลงนะครับ3บวก9นะครับ เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก4เป็น28นะครับใส่8ไปเลยนะครับ8นะครับเราจะเพิ่มไป2แต้มนะครับเป็น10 3บวก9นะครับเป็น12นะครับ12บวก4เป็น16 16บวก4 20 28นะครับใส่8สูตรที่2นะครับ1บวก0ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8นะครับใส่8ไปเลย นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10อ่ะวินเลยครับ 88 89นะครับ แล้วก็80 08นะครับ09แล้วก็00ในงวดถัดมานะครับตัวเลขที่ออกนะครับ ออก98นะครับ เราไปเข้าที่8กับ9นะครับถือว่ายังไม่หลุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่8นะครับ อย่าลืมนะครับใครดูไม่ทันดูตามแดงผมเลยนะครับ8บวก9นะครับเป็น17 17บวก8เป็น25 25บวก8นะครับเท่ากับ33 33บวก8นะครับเท่ากับ41 41บวก4นะครับ41บวก4นะครับเท่ากับ46นะครับ ใส่6นะครับ6บวก2เป็น8นะครับ8บวก9นะครับ8บวก9นะครับเป็น17 17บวก8นะครับเท่ากับ25 25บวก8เท่ากับ33 33บวก8นะครับเท่ากับ41 41บวก4เท่ากับ45นะครับ อีกรอบนะครับอีกรอบนะครับอีกรอบนะ8กับ9นะครับ8บวก9เป็น17นะครับ17 8บวก9เป็น17นะครับ17บวก8นะครับเป็น25 25บวก8นะครับเป็น33นะครับ33บวก8นะครับเป็น41 41บวก4นะครับเป็น45นะครับท่านผู้ชม ใส่5นะครับ5เราเพิ่มไป2แต้มนะครับเป็น7นะครับ นี่ครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับตัวเลขเราบวกผิดนะครับ บวกย้อนหลังดูได้นะครับ5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก6นะครับเป็น16 6เราเพิ่มไปอย่างละ1นะครับ7 8ก็จะวินได้นะครับก็จะมีที่5 6 57 58เหมือนเดิมนะครับตัวเลขก็จะเรียงกันอยู่อย่างนี้นะครับ76นะครับ77นะครับ78นะครับ นี่ครับ ยังไม่หลุดนะครับออก77เหมือนเดิมนะครับจำได้เลยครับงวดนี้ก่อนที่มันจะเลื่อนนะครับ มากันยาวๆเลยนะครับงวดนี้1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 8งวดนะครับ2ตัวล่าง8งวดนะครับ <coughs> มาลุ้นกันงวดที่9นะครับ16พฤษภาคมนะครับ ทุกท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ใช้หลักสูตรที่1นะครับเราจะใช้หลักหน่วยบน1บวกกับหลัก10ล่างนะครับแล้วก็จะทำการบวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ บวก4คงที่นะครับมาพร้อมกันเลยนะครับ6บวก7บวก7 3ครั้งนะครับหลักหน่วยนะครับ บวก4คงที่นะครับ นี่ครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2เหมือนเดิมนะครับหลักพันก็คือ3บวกกับหลัก10ก็คือ4บวกกับหลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็คือ5ทำการบวก6คงที่ นะครับ ใครที่ดูไม่ทันดูตามนี้เลยครับย้อนไปดูคลิปผมได้นะครับ3นะครับ บวก4บวก5แล้วก็จะบวก6นี่นะครับ ลุ้นครับ16พฤษภาคมนะครับ6บวก7เป็น13นะครับ13บวก7เป็น20 20บวก7นะครับเป็น27 27บวก7นะครับ เป็น34นะครับ34บวก4นะครับเท่ากับ38นะครับเราใส่8กันไป ใส่8นะครับ นี่ครับ8บวก2เป็น10นะครับใส่0สูตรที่2นะครับ3บวก4นะครับเป็น7 7บวก5นะครับเป็น12 12บวก6นะครับ เป็น18เหมือนกันนะครับ3บวก4เป็น7 7บวก5เป็น12 12บวก6เป็น18นะครับใส่8ไปเลย นี่นะครับ8นะครับ บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10เอาละครับ ก็จะได้ที่2ตัวล่างนะครับก็จะเป็นที่88มีเบิ้ลอีกแล้วครับ89 80นะครับ08นี่ครับ09นะครับ 00นี่ครับตัวเลขออกมาไม่สวยใช่ไหม อาจจะสมาชิกอาจจะบอกว่ายังไม่สวยนะครับอย่าลืมนะครับ ฉะนั้นนะครับงวดนี้มันออกมาอย่างนี้นะครับออกมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม8008นะครับ ไอ้สองสูตรนี้มันเข้ากันมานะ มันเข้ากันมาได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม มันน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าลุ้นนะครับอย่างที่แอดบอกนะครับ น่าลุ้นมากเลยนะครับสองตัวล่างนะครับ มันชนที่นะครับ0880นะครับท่านผู้ชม ใครชอบสูตรที่1ก็นำไปวิ่งได้นะครับชอบสูตรที่2ก็นำไปเล่นได้นะครับ890กับ80ฉะนั้นตัวเลขที่มันชนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่น่าจะหลุดนะครับไม่น่าจะหลุดไปได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ มันต้องมีติดแน่นอนเลยนะครับอ่ะ16นะครับ พฤษภาคมเนาะ63นะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุด2ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับก็วางให้ทั้งหมด6ชุดนะครับก็เดินมาทั้งหมดนะครับ8-9 งวดแล้วนะครับสูตรนี้นะครับก็ฝากไว้พิจารณานะครับว่าท่านไหนที่ชอบก็นำไปเล่นได้นะครับในงวดประจำที่16นะครับส่วนนะครับคลิปหน้านะครับเจอกันแน่นอนนะครับเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเม็ดเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับสำหรับสูตรหวยนะครับวิ่ง สายวิ่งบนล่างนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับดูกันยาวๆเลยนะครับ17-18 งวดเลยนะครับสำหรับสายวิ่งเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ คำเตือนนะครับนิดนึงนะครับก่อนจบคลิปเนาะก็จะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมนะครับแนวทางนี้ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เนื้อหาภายในประเทศไทยในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับและสนับสนุนที่ผิดกฎหมายมีไว้มินเปิลนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับในช่องเลเดเปิลนะครับก็ขออวยพรนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจพระรัตนตรัยนะครับคุ้มครองทุกท่านนะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคขอให้หมานทุกท่านทุกๆคนนะครับเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับกับสูตรเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสำหรับนี้ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย